โบ TK เปิดใจเลิกสามีแล้วปิดฉากรัก สิบเอ็ด ปีช่วงแรกน้ำหนักลดต้องพบแพทย์ โบ TK เปิดใจผ่านรายการแฉยืนยันเลิกสามีแล้วปิดฉากรักหลังแต่งงานมา สิบเอ็ด ปี ยอมรับทำใจไม่ได้ในตอนแรกน้ำหนักลดต้องพบแพทย์แต่มีเพื่อนและครอบครัวคอยสนับสนุน อีกหนึ่งข่าวสุดช็อกในวงการบันเทิง เมื่อวันศุกร์ที่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โบสุรัตนาวีสุวิพรหรือ โบไทรอัมคิงดอม TK ได้ออกมาเปิดใจว่าตอนนี้ได้เลิกรากับสามีภาสิทธิ์ภัทรานุกูล หลังแต่งงานกันมายาวนานกว่า สิบเอ็ด ปีผ่านรายการแฉทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า โดยมีมดดำคชาภาตันเจริญ น็อตวรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์ ดาด้าวรินดาดำรงผลเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ช่วงตอนต้นของรายการโบได้เล่าว่า ตนและสามีเลิกกันตั้งแต่ช่วงกุมภาพันธ์ เรื่องราวมันนานแล้ว ทีมงานบอกว่าไม่มีอักษรย่อไม่มีอะไรเลย เพราะเราไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ถ้าเจอกลุ่มเพื่อนสนิทเราก็คุยมีเพื่อนที่เราปรึกษาเรามีครอบครัวเรารู้สึกว่าพอแล้ว เราไม่อยากแชร์ความทุกข์ให้สื่อรู้ ส่วนเหตุผลที่ออกมาพูดผ่านรายการแฉ โบบอกว่า เพราะเรารู้สึกว่าเมื่อเลิกกัน ต่างคนต่างมีอิสระกัน มันมีเรื่องเยอะว่าจะต้องมีคนส่งรูปมา ไม่ต้องบอกเราแล้ว บางทีก็อึดอัดที่จะโดนคนอื่นถามว่าแฟนไปไหน วันนี้ไม่ต้องมีใครส่งรูปแล้วหรือเห็นโบไปกับใครก็ตาม ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องไปบอกใครไม่ต้องเชื่อมโยงกันแล้ว สาเหตุที่เลิกกันโบเล่าว่า ตอนเริ่มแต่งงานกันเราก็อยากให้มันดีและตลอดไป มีเป้าหมายในชีวิตที่ไปด้วยกันได้ แต่พอถึงวันหนึ่งที่มันมีปัญหาในความสัมพันธ์ แล้วมันไปต่อไม่ได้ เราก็คิดว่าเราพยายามที่สุดแล้วทั้งคู่ มันก็ได้แค่นั้น สิบเอ็ด ปีเขาดีทุกอย่างโบก็ทำดีที่สุด เราต่างคนต่างอุทิศชีวิตให้กัน แต่ณวันหนึ่งที่เรารู้ว่ามันไม่ใช่แล้ว หรือตลอดมามันอาจไม่ใช่ก็ได้ เราอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบางทีมีบางมุมที่เราไม่ได้รู้จักในตัวตนเขาเลยก็ได้ โบว่าทุกคู่มันน่าจะมีมุมนี้เราไม่รู้ที่ผ่านมามันก็ดีมาตลอดถามว่าเคยทะเลาะไหม ไม่เคยทะเลาะด้วยนะ ส่วนวันที่เลิกกันก็ทะเลาะกันครั้งแรก และเขาก็ไปเลยมันมีเรื่องราวหลายๆเรื่อง ไม่ใช่หนึ่งเรื่องแล้วตัดสินใจเลิกเลยภาพที่เราเห็นเราก็เชื่อว่ามันจริง มุมเราก็ยังสวยงาม แต่มีมุมที่เราไม่รู้ เอาเป็นว่ามันไม่ควรที่จะเกิดขึ้น เราคิดว่าถ้าความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้ มันก็ต้องคุยกัน เมื่อพิธีกรถามว่าเป็นเรื่องหมดโปรหรือเปล่าโบตอบว่าไม่ใช่หมดโปรหรอกถ้าหมดโปรมันน่าจะสั้นๆมากกว่าแต่เรื่องความคิดเขาก็ตอบแทนไม่ได้เราไม่รู้ในความคิดเขาแต่ส่วนที่เราเจอ เราก็งงเหมือนกันพอทุกคนรู้ก็แบบเลิกกันเหรอเป็นไปได้ไงจะพูดว่ามีมือที่สองที่สามมันไม่ใช่ คนสองคนมันก็คือชีวิตคู่คือสองคนถ้าจะมีเรื่องราวใดๆก็ตาม ถ้าสองคนรักกันความสัมพันธ์มันไปต่อได้อยู่แล้วหลังจากนั้นพิธีกรได้ถามว่าวันที่ทะเลาะกันปรับความเข้าใจกันหรือเปล่า หรือต่างคนต่างแยกย้ายโบก็บอกว่ามีหลายๆฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีจุดที่คุยกันเองไม่ได้เหมือนกัน ส่วนจุดแตกหักคือมันคิดไม่ออกมันเป็นแค่วันเดียวมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆเราก็ลองห่างกันก่อน หาวิธีที่มันดีหลังจากแยกย้ายเราพยายามหลายๆอย่างแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลมันไปต่อไม่ได้จริงๆคือมันเป็นเรื่องชีวิตคู่มันต้องคิดไปในทางเดียวกันเป้าหมายต้องเป็นเป้าหมายเดียวกัน ในเมื่อเป้าหมายมันไม่เหมือนกันแล้วมันก็คงยากเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากเคยแยกกันอยู่ มันก็ไม่ work อยู่ช่วงนั้นก็แย่ไม่ค่อยมีสติเท่าไรจากที่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นเราโทรหาเขาเยอะมากเขาเลยบล็อกเรา หลังจากนั้นสภาพจิตใจก็พังมันเป็นเรื่องที่เสียใจมากๆมันต้องมีครอบครัวที่เข้าใจ มีเพื่อนที่เราพูดคุยได้ทุกเรื่องที่เราไว้ใจมีพี่ๆหลายคนให้คำแนะนำ ข้อดีคือไม่มีใครบังคับให้เราหายคือเราเป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริงความจริงคือมันต้องเลิกกัน เราก็คิดว่าไม่จริงๆหลังจากเลิกรากับสามีโบบอกว่าต้องปรึกษาหมอหาจิตแพทย์นอนไม่ได้มีอาการแพนิคผอมลงเครียด พยายามหาทางออกด้วยตนเองไปออกกำลังกายกินอาหารให้ครบห้าหมู่เราคิดว่าอกหักเรื่องเล็กสำหรับเรา แต่สุดท้ายมันไม่ได้ก็ไปปรึกษาจิตแพทย์ช่วยเรื่องการนอนยาคลายเครียดบ้างและมีเรื่องการรักษา หมอบอกว่าอย่างโบเดี๋ยวก็หายตอนนี้ก็เลิกยา เรื่องป่วยไม่ถึงกับป่วยทางจิตมันเป็นความเครียดเหมือนไม่ยอมรับความจริงพอวันที่ยอมรับความจริงได้มันก็ไปต่อได้แต่พอช่วงนอนไม่หลับ กินไม่ได้มันก็เลยผอมลงห้ากิโลกรัมแต่เราได้เห็นความรักของครอบครัวความรักของเพื่อนเห็นว่าเราโชคดีแค่ไหนที่มีคนรอบข้างที่เข้าใจและพยุง ตอนท้ายโบ TK ยืนยันกับพิธีกรรายการว่าขณะนี้โสดจิตใจแข็งแรงดีแล้วแต่ถามว่าเศร้าไหมก็มีบ้าง แม้ระยะมันนานความทรงจำมันเยอะแต่ก็เป็นอดีตไปแล้ว ส่วนเรื่องเป็นเพื่อนกันได้ไหมคิดว่าเป็นได้แต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันวงการมันเล็กวันหนึ่งก็ต้องมาเจอกัน ซึ่งเราก็คิดว่าถึงเวลานั้นมันก็เป็นเพื่อนกันได้แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อม ต้องยอมรับว่ามันยากจริงยากจริงคบสามปีแต่งงานสิบเอ็ดปีโบเลือกแล้วเลือกอีกคิดว่าถูกแล้ว ดีแล้วอย่างจอยทีเคก็ support เยอะมากจากปกติเราดูแลเขาวันที่เราล้มเขาดูเรา แล้วจอยเป็นคนที่เข้มแข็งมากเราเห็นเพื่อนเราที่เข้มแข็งเขาบอกว่าเขารู้ว่าเราจะผ่านไปได้ เรามีคนข้างๆที่ดูแลเรามีน้องคนหนึ่งที่ไม่ปล่อยโบให้คลาดสายตาเลยซึ่งก็ถือเป็นความโชคดีของโบ วันที่เราล้มเหมือนเราล้มบนฟูกเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบกันมาอย่างยาวนานหากรวมเวลาคบหาและช่วงเวลาที่เดินจับมือกันหลังแต่งงาน เป็นระยะเวลากว่า สิบสี่ ปีเลยทีเดียวยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณโบด้วยนะคะ